ตอนที่สอง นาย ทำไม ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่
ทั้งคู่ตกใจกันมาก จะใจเย็นๆก่อนดีกว่า เธอมาอยู่ที่นี่ เพราะเธอเป็นคู่หมั้นของยูดาบาเยลนะ แต่นั่นมันอะไรกัน มันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงมีชื่อ Yellow Tempest อยู่บนหัวของเธอแบบนั้นล่ะ นายน้อยคะ อ่า เออ ขออภัยในการเสียมารยาทของผมด้วยนะครับ เออ ค่ะ ไดได้โปรดนั่งก่อนเถอะครับ ก็ได้ค่ะ อึดอัด ลองทดสอบเธอก่อนแล้วกัน เออ ขอโทษนะครับ อะ ค่ะ ว่าไงคะ หวัดดี เหลือง คำย่อของคำว่า สวัสดี Yellow Tempest มีปฏิกิริยาจริงๆด้วย เด่นชัดมากเลย ฉันมีคำถามเป็นล้านล้าน แต่ที่นี่มีคนอื่นอยู่ด้วย ฉันต้องเปลี่ยนไปยังสถานที่ ที่พวกเราสามารถคุยกันได้ตามลำพัง เริ่มการร่วมมือกัน เพื่อต่อสู้ พิกัดทางเข้า เก้านาฬิกา ช่องที่เก้า โค้ดนั่น แปลว่า พวกเราจะนัดเจอกันในเวลาเที่ยงคืน ตอนที่การร่วมมือกันเพื่อต่อสู้ ใน Legend of Heroes สอง กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ทิศทาง เก้านาฬิกา และช่องที่ เก้า จากพิกัดทางเข้าก็คือ พวกเรามีเรื่องจะคุยกันเยอะแน่ ดังนั้นไปเจอกันตรงหัวมุมในสวนของบ้านฉันก่อนแล้วกัน วิธีการสื่อสารระหว่างกันของพวกคนบ้าเกม ถ้า Yellow Tempest นี่เป็นผู้ชายคนนั้นจริงๆ ก็น่าจะเข้าใจนะ พระเอกเข้าใจว่า Yellow Tempest เป็นผู้ชายที่เล่นตัวละครผู้หญิง โรเจอร์รับทราบ ไปกันเถอะ ดาเลีย เออ คุณหนูคะ อะ งั้นผมจะตั้งตารอเวลาที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ เลดี้คอเดเลีย นายน้อยคะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ ฮ่าฮ่าไม่มีอะไรหรอก ทุกอย่างก็ปกติดีนี่ เฮ้อ หัวจะปวด ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผู้ชายคนนั้นจะพูดว่า โรเจอร์ นั่นเป็นวิธีการพูดของ Yellow Tempest แน่ๆ ภาพตัดมา เฮ้อ สมกับเป็นประเทศทางเหนือเลยนะ หนาวชะมัด ทั้งๆที่ยังเป็นฤดูร้อนแท้ๆ Yellow Tempest จะมาหรือยังนะ โอ้ เจ้าหนุ่มนั่นมาแล้ว Yellow Tempest เอาบ็อกเซอร์ศูนย์ศูนย์เก้า นี่ ฉันขอลองอะไรที่ฉันอยากทำมานานแล้วหน่อยได้มะ ฉันว่า ฉันรู้นะ ว่ามันคืออะไร ฉันตั้งตารอโคตรๆเลยล่ะ ชุบที มีใบ เลิกเล่นมุกแล้วมาจริงจังกันเถอะ เธอเข้ามาอยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สองวันที่แล้ว พอฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็โผล่มาอยู่ในเมืองพลีเอดิสเลย นายล่ะ อืม ฉันคิดว่ามันก็น่าจะราวๆเมื่อสองวันก่อนเหมือนกันนะ ทำไมนายถึงดูไม่แน่ใจแบบนั้นล่ะ ช่วยไม่ได้นี่นา เธอก็รู้ดีไม่ใช่หรอ สภาพร่างกายของยูดะบาเยลน่า เก้าเส้นลมปราณหยินขาดสะบั้น คือโรคที่เกิดจากการมีพลังงานหยินอย่างมากมหาศาลตั้งแต่กำเนิด เนื่องจากร่างกายมีระบบการหมุนเวียนผิดปกติ ไม่สามารถถ่ายเทพลังงานได้อย่างเหมาะสม ทำให้พวกเขามีสภาพร่างกายที่อ่อนแอมาก จนไม่สามารถใช้มานาได้เลย ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ โรคนี้มันรักษายากมาก พอลองมาคิดดูแล้ว ไม่ค่อยยุติธรรมเลยแฮะ ทำไมยูดะบาเยล ต้องเป็นโรคนี้ด้วยล่ะ ถึงแม้เขาจะมีพรสวรรค์พอที่จะหายจากโรคนี้ได้ก็เถอะ ตัวละครที่เก่งเวอร์อย่างลีนอน หรือแม็กซิมิเลียน น่าจะเป็นโรคนี้มากกว่าฉันอีก อย่างไรซะ ฉันก็ป่วยค่อนข้างหนักเมื่อสองวันก่อน ป่วยถึงขนาดพูดเพ้อๆอะไรออกมาเลย เพ้อเลยหรอ ไมอาเล่าว่า ฉันเอาแต่ถามแบบว่า ฉันอยู่ที่ไหน อะไรแบบเนี้ย อ๋อ เพราะอย่างนั้น นายเลยจำอะไรไม่ค่อยได้เมื่อสองวันก่อนสินะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ งั้นก็หมายความว่า ตอนนี้ นายหายดีแล้วงั้นหรอ นี่ เมื่อเช้าพวกเราก็เพิ่งเจอกันนะ แล้วทำไมฉันต้องแอบมาเจอนายอีกครั้งแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย นายรู้หรือเปล่า ว่ามันยากแค่ไหนสำหรับผู้หญิงที่โตเป็นสาวแล้ว ที่จะแอบออกมาข้างนอก โดยไม่ให้พ่อแม่รู้น่ะ ฉันเป็นโรคก้าวเส้นลมปราณหยินขาดสะบั้นนะ จะให้ฉันใช้แรงหมดจนตายหรือยังไงกันล่ะ แล้วก็อีกอย่าง เธอเป็นผู้หญิงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ เหอ ก็ตั้งแต่เกิดไง ฮะ เย Yellow Tempest เธอเป็นผู้หญิงหรอ ส่วนนายเป็นผู้ชายใช่ไหม ก็ใช่สิ งั้นสินะ ส่วนฉันก็เป็นผู้หญิงแหละ ฉันก็แค่ไม่เคยบอกใครไปตรงๆ เพราะไม่เห็นมันจะสำคัญอะไรสักหน่อย อย่างนั้นหรอ ไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆ เธอชอบพูดอะไรอย่างโรเจอร์ ฉันก็เลยนึกว่าเธอเป็นผู้ชาย ทำไมเธอถึงใช้คำแสลงของพวกทหารสื่อสารกันนะ ยังไงซะ อย่าเพิ่งหงุดหงิดเลยนะ ฉันมีอีกเหตุผล ที่ขอให้เธอมาหาฉันที่บ้านละ อะไรล่ะ ท่านพ่อของฉัน ท่านเขาบาเยล ออกเดินทางร่วมกับพี่ชาย และข้าราชบริพาร เพื่อออกเดินทางสำรวจอยู่น่ะ แมนชั่นก็เลยไม่ค่อยมีคน และพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโดนจับได้ด้วยนะ ฉันจำได้ เพราะฉันก็ไปส่งพวกเขาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ฉันจำได้ว่าส่งพวกเขา งั้นหรอ นายก็เป็นเหมือนกันสินะ ฮะ พวกเรากลายเป็นตัวละครของเกมนี้ ที่พวกเราหมกมุ่นในการเล่นอย่างมากไปแล้วนะสิ ตอนแรก ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันแค่เข้ามาอยู่ในเกม แต่ตอนนี้ ฉันเริ่มที่จะรู้สึกราวกับว่า ชีวิตในอดีตของ Yellow Tempest ก็คืออดีตของตัวฉันเองแล้ว มันถึงจุดที่ฉันไม่รู้สึกว่า ความทรงจำของฉัน กับความทรงจำของคอเดเลีย จะตีกันสับสนเลย ถึงขนาดที่ฉันสามารถเรียกท่านเขาเชส ว่าเป็นท่านพ่อของฉันได้อย่างไม่กระดากปากแล้ว เมื่อกี้ นายก็เพิ่งเรียกท่านเขาบาเยล ว่าท่านพ่อเหมือนกันนะ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่นายคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลย เธอพูดถูก ฉันรู้สึกแบบนั้นเลย เดี๋ยวนะ งั้นก็หมายความว่า พวกเราไม่ได้แค่เข้ามาในเกม แต่สถานที่นี้คือความเป็นจริงของพวกเราในตอนนี้ด้วยนะสิ แบบนี้อันตรายแฮะ ถ้าที่นี่คือโลกความเป็นจริง งั้นก็หมายความว่า พวกเราหนีกลับไปไม่ได้แล้วนะสิ ใช่ และโลกนี้ พรีเอดิส กำลังจะพังพินาศ เพราะภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่